กราบสวัสดีครับคุณผู้ชม อยู่กับผมมาวินนะครับไม่แต่มารถเบย์นะตอนนี้ก็อยู่กับเกม Ghost Soul M เหมือนเดิมนะเซิร์ฟเกาหลีนั่นเองครับผม แล้ววันนี้นะผมก็ 120 เป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้จะมาทำการรีวิวสกิลดาบธรรมะนั่นเองนะครับผม หลังจากเมื่อกี้ที่ได้ลองแบบว่าหลายๆ อย่างมาเนิ่นนานนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำการอัพสกิลแล้วก็เรียง combo คอมจอยที่ผมชื่นชอบเลยนะฮะคุณผู้ชมโกรธก็ยังไม่เห็นความจำเป็นมันอยู่ดีนะครับ <laughs> อันนี้ถ้าอยากรู้ว่าผมไปลองอะไรยังไงกันบ้าง สามารถตามไปดู stream ย้อนหลังได้นะครับคุณผู้ชม แต่คลิปนี้จะมาอัพให้ดูเลยนะครับ ไม่มีการวิเคราะห์แยกแยะแล้วเพราะว่าวิเคราะห์แยกแยะมาประมาณเกือบ1 ชั่วโมงแล้วนะครับเนาะผมทำการรีสกิลก่อนแล้วกันนะครับ อันนี้มั่วๆอยู่ช่างมันนะครับ ไปพร้อมกันเลยนะฮะ เรียบร้อยนะสำหรับใครที่อยากจะฟาร์มเกมที่มีระบบ auto นะครับและไม่มีเวลาว่างในการปล่อยบอทนะครับวันนี้ขอเสนอ UgPhone นะแอปพลิเคชันที่จะสามารถช่วยเพื่อนๆได้นะครับฟาร์มได้อย่างง่ายขึ้นและสะดวกมากมายเลยนะครับ UgPhone นะครับเป็นแอปพลิเคชันระบบคลาวด์นั่นเองนะครับผมหรือว่าเสมือนมือถือเครื่องหนึ่งที่สามารถช่วยให้เพื่อนๆฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนถึงแม้ว่าจะปิดมือถือไปแล้วปิดคอมไปแล้วนะหรือว่าจะปิดเน็ตไปแล้วตัวเกมก็ยังฟาร์มให้เราอยู่นั่นเองนะครับซึ่งมันเหมาะมากๆเลยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ไม่อยากเปิดมือถือทิ้งไว้กลัวว่าแบตจะเสื่อมหรือว่ากลัวว่าจะเปลืองค่าเน็ตนะครับ UgPhone ช่วยตรงนี้ให้ดีมากๆเลยนะครับคุณผู้ชม ราคาเริ่มต้นแค่วันละ10 บาทเองนะครับตัวแพ็กเกจแนะนำผมอยากให้เพื่อนๆลองใช้เป็น MVP ดูนะครับซึ่งราคาแพงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้น 1 เท่า แต่ว่าสเปคมันจะสูงกว่าแพ็กเกจเริ่มต้นเกือบ 3 เท่าได้เลยนั่นเองนะครับผมตัว MVP จะแพงนิดหน่อยแต่ใช้ดีกว่าและก็สบายกว่าแน่นอนนะครับใครสนใจจะดาวน์โหลด UgPhone สามารถดาวน์โหลดผ่านลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะครับผมอย่าลืมกรอกรหัสผมด้วยนะครับรับไปเลย 488 เพชรครับผม อ่ะก่อนจะไปอัพสกิลนะครับให้ดู status หน่อยแล้วกันเนาะผมยังเล่นเป็น dex ล้วนอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมผมก่อนผมจะอัพคลาสตรงนี้คุณผู้ชมก่อนจะอัพตรงนี้เนาะผมมี dex อยู่ประมาณ 1,500 เองนะคุณผู้ชม 1,500 เกือบ 1,600 นะครับแต่พออัพคลาสแล้ว มันอาจจะเป็นเพราะว่าใส่อาวุธได้ 2 อันด้วยแหละนะครับ dex ก็พุ่งมาเป็น 1,700 แล้วนะครับเกือบ 1,800 แล้วเนาะอันนี้ให้ดูว่าเฉยๆนะว่าผมก็ยังเล่น dex ล้วนต่อไปนะครับอ่ะ อันดับแรกเลยนะฮะหน้านี้ไปไวๆเนาะต้องบังคับอัพอยู่แล้ว Primary อ่ะผมจะลองแบบอัพ3 buff ไปก่อนนะครับถ้ามัน damage มันเพียงพอต่อการไม่ต้องอัพ buff ป้องกันอันนี้ผมอาจจะมารีทีหลังนะครับเนาะแต่ว่าวันนี้ผมอยากลองแบบอัพ3 buff เต็มไปก่อนนะครับอ่ะอัพเลยเนาะอัพให้เต็มเลยนะครับเพราะเมื่อกี้ลองไปเยอะแล้วคุณผู้ชม <laughs> งมตั้งนานลืมอ่านคำอธิบายโถเอ้ย มันน่านักนะเนี่ยถ้าเราไม่ได้เอาแต้มมาอัพ buff ป้องกันเนาะมันก็จะมีอีก20แต้มเพื่อจะเอาไปอัพ skill โจมตีได้เลยเนาะแต่ก็เดี๋ยวขอลองไปเก็บสมุดลองไปเล่นจริงๆดูก่อนเนาะ ว่ามันเป็นยังไงนะครับวาง skill ไปเลยแล้วกันนะครับตรงนี้ mastery อันนี้ที่งมนานที่สุดเนาะคือจริงๆเขามีในคำแปลแล้วแหละว่าถ้าคุณอัพ skill เนี้ยมันจะไม่แสดงผลในอาวุธรองนะครับเนี่ยตรงนี้มันแปลว่าอย่างนั้นเลยนะทุกคน <laughs> คือผมจะ เล่นดาบเป็นอาวุธหลักอยู่แล้วนะครับผมก็เลยจะอัพแค่ mastery ของดาบนะครับหรืออันนี้เป็นอาชีพอื่นด้วยก็ได้นะครับอาชีพอื่นใครเล่นอาวุธไหนเป็นอาวุธหลักก็อัพ mastery แค่อันนั้นไว้ก็พอนะครับผมสำหรับผมก็หน้านี้จะอัพไว้แค่ mastery กับ2 skill นี้ก่อนนะครับอัพไว้ก่อนนะเพราะว่าเมื่อกี้ผมลองแล้วถ้าอัพแค่ skill เนี้ย skill วนไม่พอครับไอพวกเนี้ยเดี๋ยวค่อยกลับมานะครับแล้วก็หน้า sword อันเนี้ยอัพไว้1เนาะ นะครับ faction โดด2ชั้นจำเป็นมากๆนะครับอัพไปนะฮะทีนี้แต้มเรา 75/202 แล้วก็คือเหลือๆแล้วเนาะล้นมาตั้ง10 กว่าแต้มแล้วเนาะเพราะว่ามันบังคับอุ้ยมันบังคับ55นี่ป่ะล้นมา20 กว่าแต้มแล้วนะคุณผู้ชม อมตะนะครับผมอัพเหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้ลองแล้วแต้ม skill พอนะครับ เสียงตัวคำรามอะไรพวกนี้ช่างมันก่อนเลือดถ้าเล่น PVP อาจจะต้องอัพนะคุณผู้ชมแต่อันนี้ผมจะมาลองอัพแบบนี้ไปก่อนเลยเดี๋ยวค่อยปรับทีหลังนะครับหน้าคาตานะก็จะอัพแค่ skill นี้ skill เดียวนะครับ sword จริงๆสามารถอัพ skill นี้ได้นะครับใครถ้าไม่อยากอัพ skill นี้ ไม่อยากใช้ไท่เหอของดาบ skill นี้ มา อัพ104ของกระบี่ได้นะครับเนาะเพราะว่ามันได้2ฮิตนะครับแล้วก็3เป้าหมายนะเพราะว่า เราจะเอาไว้เป็น skill ที่เอามาต่อ combo ยืดๆยาวๆให้มัน loop skill พอเฉยๆนะครับอันนี้ให้เลือกอัพได้เลยเนาะแต่ผมชอบ skill นี้มากกว่านะครับมาต่อที่หน้านี้กระโดดสูงใช้ skill นะครับอันนี้อัพอยู่แล้วเนาะแล้วก็ skill เกราะ ตรงนี้ผมขอแยบอีกนิดนึงคือตัวนี้ตอนที่ยังไม่อัพป้องกันผม 9,300 ถ้าใครที่ป้องกันถึงนะครับถึงไหนไม่รู้อ่ะไปลองเอาเองนะครับไม่อยากอัพ buff ป้องกันในอาชีพนั้นๆนะครับไม่อยากอัพ buff ป้องกันในอาชีพนั้นๆตัวอย่างเช่นนินจา <laughs> มันไม่มี buff ป้องกันให้อยู่แล้วนะครับคุณจะไม่อัพ skill นี้ก็ได้นะครับผมมองอย่างนั้นนะถ้าป้องกันคุณเยอะอยู่แล้วสมมุติว่าอัพแล้วมันได้ถึงแค่มันเพิ่มมา600อ่ะมันเพิ่มไม่เยอะเอาแต้ม skill ไปอัพอย่างอื่นดีกว่าไปอัพ skill โจมตีดีกว่านะครับก็ถ้าผมจะเปรียบเทียบตัวนี้เลยนะครับถ้าผมไม่อัพ skill เนี้ย ถ้าผมไม่อัพ skill ป้องกันที่เป็นไทเหอเนี่ยครับ ผมว่าผมก็จะไม่อัพ skill นี้เหมือนกันนะ เนาะอันนี้แค่อยากลง detail ให้เห็นว่า ถ้าอัพ buff ป้องกันอะอัพ buff ป้องกันเนี่ยก็ควรที่จะอัพ skill นี้ด้วยเพื่อดึงศักยภาพของ buff ป้องกันออกมาได้สูงสุดนั่นเองนะครับเนาะเพราะว่าถ้าไม่อัพ buff ป้องกันอ่ะคุณผู้ชมถ้าไม่อัพ buff ป้องกันทั้ง skill นี้แล้วก็ skill ไอ้นี่เลยนะมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือแบ่งแต้มไปลง con แทนครับผมรีแต้มให้ลง con แล้วก็ดัน con จนกว่า ป้องกันจะถึงที่เราพอใจสมมติว่าไปตี map ถ้าเรือเก่าหรือว่า map ไหนไม่รู้ต้องการป้องกันสัก 15,000เงี้ยก็อาจจะต้อง drop DEX มาแบ่งให้ con แทนแล้วก็ดันป้องกันตรงเนี้ยให้มันถึงแทนอะไรอย่างนั้นเนาะ damage เราก็จะน้อยลงเป็นเรื่องปกตินะครับแต่ว่าเราจะได้แต้มไปอัพ skill เพิ่มขึ้นนั่นเองนะครับผมเนาะมันเหมาะสำหรับนินจาหรืออาชีพอื่นๆที่ไม่อยากอัพ buff ป้องกันนะคุณผู้ชมเนาะอ่ะต่อไปครับผม skill คลาส3อ่ะผมก็จะอัพ อย่างนี้ไปก่อน คือจริงๆก็ต้องอัพเต็มแหละเหลือ102แต้มเนาะอัพไปเลยนะครับต้องอัพเต็มอยู่แล้วนะคุณผู้ชม skill หากิน <laughs> อัพไปเลยแล้วก็ผมเลือกที่จะอัพ เปิดจิตเนาะเพราะว่าเปิดจิตอะกับอมตะมันใช้ด้วยกันได้นะครับอันนี้คือข้อดีเลยคิดว่าอัพเปิดจิตน่าจะคุ้มเนาะสำหรับ จอมยุทธนะครับอัพไปเลยทุกคนเหลือไม่กี่ skill แล้วแต่จริงๆถามว่าเปิดจิตจำเป็นต้องอัพไหมก็ไม่อัพก็ได้นะครับแต่ผมต้องเอาตัวหลักผมไปแบกตัวรองในการลงดันผมไม่อยากเสียเวลากับมันมาก <laughs> เลยเลือกที่จะอัพแล้วกันเนาะทีนี้แต้มจะเหลือ25แต้มนะครับ โกดอันนี้เมื่อกี้ลองแล้ว ยังมองว่ามัน ไม่ค่อยจำเป็นมากเท่าไหร่นะปัจจุบันนะตอนนี้ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นแล้วกันเนาะคือนั่งโกรธถ้าเป็นใน PC มันจะเพิ่มระยะเวลานะครับแต่นั่งโกรธของ mobile มันจะลดหลอดแทนสมมติว่าหลอดโกรธคุณมีอยู่100หน่วยใน PC อ่ะมันจะเพิ่มจาก100หน่วยกลายเป็น200หน่วยนะครับอันนี้ตัวเลขเป๊ะๆอันนี้ไม่ชัวร์แต่ว่าผมยกตัวอย่างให้เห็นเฉยๆว่าจาก100ไปเป็น200ก็เวลากดโกรธ1ทีก็จะอยู่นานขึ้นสมมติว่าจากที่อยู่1นาทีกลายเป็น3นาทีหรือกี่นาทีไม่รู้แหละนะครับก็คือใน PC มันจะเพิ่มเวลามากขึ้นนะครับแต่นั่งโกรธใน mobile นะครับกลายเป็นว่ายิ่งอัพจะยิ่งลดหลอดของมันอ่ะหรือว่าค่า maximum ของมันนะครับจาก100เหลือประมาณ75ครับผมเนาะอันนี้ตัวเลขตรงๆอันนี้ผมไม่ทราบได้แหละแต่ว่ามันจะทำงานอย่างนี้นะครับแล้วนั่งโกรธเต็มไวไหมแน่นอนครับเต็มไวกว่าใน PC แน่นอนเนาะ แต่ยังไม่เห็น <laughs> ผมก็ยังไม่เห็นอยู่ดีนะว่ามันจะยังต้องอัพตอนนี้เลยอ่ะคือเอาไว้แต้มเหลือๆค่อยอัพก็ได้เนาะนะคุณผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับน้ำโกดอ่ะเรากลับมากันที่25แต้มที่เหลือนะครับผมจะมาอัพ skill นี้ไว้หนึ่ง อันเนี้ยความชอบส่วนตัวนะครับไม่ชอบไม่ต้องอัพ <laughs> เอาไปอัพอย่างอื่นดีกว่านะครับเหลือ24แล้วคุณผู้ชมผมจะเลือกมาอัพ skill นี้ก่อนเอ้ยแป๊บนึงนะเช็คก่อน โอเคทุกคนเหลือ20แต้มนะครับให้คุณผู้ชมเลือกแล้วกันนะครับว่าจะอัพ skill นี้เต็มไปเลยเต็ม20แบบเน้นหวังผลเลยสับทีหัวแบะ อะไรอย่างนั้นนะครับหรืออยากจะ sharing ก็ได้เนาะคือ skill นี้อัพไว้แค่10แล้ว skill นี้ก็อัพไว้อีก10มันก็จะ มี2 skill ที่ damage นิดหน่อยหมายถึงว่ามันก็จะเพิ่มมาจากเดิมนิดหน่อยอะไรอย่างนั้นแต่อันเนี้ยผมอยากลองดูก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าอัพ skill เนี้ยให้เต็มไปเลย จะ work ไหมเดี๋ยวค่อยมาว่ากันอีกทีนะครับ <laughs> แต่มันก็จะเหลือแต้มอยู่ดีนะครับ อัพเต็มไปเลยเนาะเพราะว่าเมื่อกี้ เรามาอัพ sword ตรงเนี้ย mastery ตรงนี้มันเลยไม่พอนะครับรอบแรกอันนี้คือรีแล้วอันนี้คือฉบับที่ผ่านการไตร่ตรองมันนิดนึงแล้วนะครับ <laughs> ถึงแม้ว่ายังจะไม่ได้ลองเล่นจริงดูเหลือ5แต้มนี้ จริงๆอัพ skill เพิ่มก็ได้นะครับถ้าสมมติว่า กลัวว่าจะไม่พอใช้ เอ้ยผมลืมลองอัพ skill ฟันสไลด์กับ ถ้า143นี่นะครับว่ามัน combo กันได้ไหมนะ ลืมแต่เอาไว้รอบหน้าแล้วกันนะ <laughs> เอาไว้รอบหน้าเอาไว้แต้ม skill เหลือๆนะครับเดี๋ยวก่อนละกันเดี๋ยวจะลองไปใช้งานดูด้วยก่อนละกันนะครับทีนี้มาที่หน้า skill slot เนาะของผมจะตั้งประมาณนี้นะคุณผู้ชมจะเริ่มที่ skill นี้ก่อนเพราะว่ามันไกลคือถ้าผลักก่อนเดี๋ยวมันแทงไม่โดนถ้าฉะนั้นแทงก่อนแล้วค่อยผลักนะครับ <laughs> ส่วน macro ที่2นะครับผมจะตั้งประมาณนี้ แล้วก็ macro ที่3เป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ preset สำหรับ PVP นะครับ มันจะวน skill ครบพอดีนะคุณผู้ชม นี่ อันนี้คือหน้าตาของเซตโจมตีผมนะ mana ไม่พอในลานเนี่ยคือถ้าเล่น PVP ผมก็จะเล่นประมาณนี้นะ นี่ท่านี้ก็ทำได้เหมือนเดิมถึงแม้ว่ามันจะสั้นจุ๋ๆก็เถอะนะฮะ คือผมตั้งเป็น ASD แล้วก็ ZXC นะคุณผู้ชม ก็จะใช้ 6 ปุ่มในการกดนะครับ โอ้ mana ไม่พอ สำหรับเซต PVP ผมจะตั้งประมาณนี้นะคุณผู้ชม แต่ถ้าเซตเวลผมจะเอา skill กระโดดออกนะสมมติอันนี้เป็น PVP นะ ผม ก็ตั้งงี้ไป ถ้าเซตเวลผมก็จะตั้งแค่นี้พอ อ่ะ อันนี้คือ หน้าตาสล็อตของเวลนะครับเวลอ่ะผมจะลองไปเวล map นี้ดูคุณผู้ชม map ที่ผมตอนที่ยังไม่เปลี่ยนคลาสแล้วผมไม่รอด <laughs> ลองดูดีว่าถ้า เปลี่ยนคลาสแล้วจะรอดไหม เก็บสมุดนะครับ ไหวป่ะวันเนี้ย ไม่ไหวว่ะ <laughs> ทำไมอ่ะ เออ <laughs> ป้องกันไม่พอ โอ้ตายแล้วบัฟหายหมดเลยนะครับ คือมอนชนยังไงเราก็ตายอ่ะ ถ้างั้นผมว่าต้องรี <laughs> ต้องรีนะครับ ต้องรีไปลงคอนหน่อยเนาะ อันนี้บัฟโดนรีไปนะฮะ ไหนลองใส่เซตนี้ดิ เพราะว่าป้องกันเยอะกว่านะครับ เดี๋ยวรี buff แป๊บ ไหนไหนไหนก็ไหนไหนแล้ว รี buff โดยการ ลอง ลง arena ให้ดูเลยแล้วกันเนาะ แบบ auto ประมาณนี้นะฮะ สักทีหนึ่ง ดูดิว่ามันจะวิ่งไปตีธรรมดาหรือเปล่า <laughs> เห็นไหมทุกคนมันวิ่งไปตีธรรมดาเพื่ออะไรไม่ทราบ อ๋อเราเปิดจิตเราอันนี้ด้วยนี่หว่า ป้องกันเราโดนลดเนาะ เฮ้ยแต่ว่าตอนเปิดจิตมันเคลียร์ damage ทันว่ะทุกคน อุ้ยเอ้ย ผมว่า map นี้ เอาเรื่องเกินอ่ะ เราลองไป map ธรรมดาบ้างแล้วกัน อยากลองอัพฟันสไลด์ดูเลยว่ะ <laughs> ผมต้องทำกระบี่นะเนี่ย คือ skill กระบี่คือไม่ได้เลยว่ะทุกคน ต้องแรงอ่ะ กระบี่ต้องแรงกว่านี้ อันนี้เป็นเซตเวลเนาะ เออ พอมันเอามา combo ผมว่ามันได้ว่ะ มันได้นะ เออ ถ้างั้นอันนี้ก็เอาไปเวลได้ ถ้าแบบ ไม่ต้องยืนอยู่ที่เดิมนะครับ ไอ้ท่า143กับท่ากระโดดอะ แต่ตอนนี้ผมอยากรู้เลยว่ามันจะ combo กับท่าฟันสไลด์ได้ไหม อย่าบอกนะว่าเราต้องรีอีกสักรอบหนึ่ง <laughs> เพราะอย่างน้อยถ้าฟันสไลด์มันไอ้นี่ได้นะทุกคนหมายถึงว่ามันสี่เป้าหมายอ่ะ มันสี่เป้าหมายละ2 target ด้วย เอ้ย สี่ target ไม่ใช่ มันสี่เป้า2ฮิต เออ นะฮะ อ่ะเพื่อความที่ให้มันหายคาใจ ผมจะยอมเสีย1แต้ม <laughs> เพื่อ up and down มาเราจะลอง สลับกัน เอา skill นี้มาใส่ดู อ่ะไหนลองอย่างนี้ ได้ไหม ผมว่ากระโดดดีกว่าไหม <laughs> หรือเราเอาแบบเฟี้ยวๆไปเลย นี่ <laughs> กระโดดเสร็จแล้วฟันสไลด์ต่อเป็นไง Amazing ไหม เออ ก็ทำให้ skill cooldown ทันนะทุกคน เสียจังหวะนิดหน่อยแต่ cooldown ทัน อ่ะผมว่าผมเอาอย่างนี้แหละ <laughs> ใช้ไปก่อน ใช้เวลไปก่อนใช้เก็บสมุดไปก่อนเนาะโอเคก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับคุณผู้ชมสำหรับดาบธรรมะ120นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตเดี๋ยวค่อยมาทำคอนเทนต์ให้อีกสักรอบหนึ่งแล้วกันนะครับคุณผู้ชมก็ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับผม สำหรับค่ำคืนนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะฝันดีราตรีสวัสดิ์นะครับ